สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ เห็นไหมคะว่าสาวภูธรกำลังถืออะไรอยู่คะเนี่ย ดูสิคะ เนี่ยมีทั้งสีเขียวมีทั้งสีม่วงเลยนะคะ วันนี้สาวภูธรนำกะหล่ำปมนะคะ มาเล่าสู่กันฟังนะคะ มีใครเคยเห็นเคยได้ยินชื่อคุ้นหูกันบ้างหรือเปล่าคะ นี่ก็เป็นกะหล่ำปมค่ะ ก็คือโคลาบี้นะคะ โคลาบี้เป็นผักคล้ายๆตระกูลกะหล่ำบรอกโคลีนะคะ เหมือนใบก็จะเหมือนคะน้า นี่นะคะแบบนี้เลย ถ้าใครเห็นแบบนี้นะคะ ให้รีบซื้อเลยค่ะ มีประโยชน์มากๆเลยทีเดียวนะคะ เจอนะคะกะหล่ำปมเนี่ย นี่นะคะเขาจะมีลักษณะเป็นหัวแบบนี้นะคะ หัวเล็กหัวใหญ่มีหมดนะคะ ชื่ออาจจะไม่คุ้นหูกันนะคะ เราไปฟังสรรพคุณดีๆกันเลยค่ะ เมนูที่ทำแล้วอร่อยนะคะ ที่สาวภูธรได้ลองทำนะคะ นั่นก็คือส้มตำกะหล่ำปมค่ะทำแล้วอร่อยมากๆค่ะ กรอบหวานอร่อยนะคะ เหมือนส้มตำเลยค่ะ เหมือนมะละกอเลยนะคะ กะหล่ำปมนี่นะคะ เป็นผักพืชผักที่ชอบอากาศหนาวเย็นนะคะ ถ้าอากาศหนาวเย็นเนี่ยเขาจะโตเร็วมากเลย เขาก็จะคล้ายๆกะหล่ำบรอกโคลีอะไรประมาณนี้ สำหรับกะหล่ำปมแล้วนะคะกะหล่ำปมเนี่ยนะคะมีรสชาติอร่อยไม่แพ้บรอกโคลีแล้วก็ไม่แพ้กะหล่ำเลยนะคะ เพราะว่ากะหล่ำปมเนี่ยสามารถปอกเปลือก ออกนะคะ แล้วก็นำไปทำอาหารได้หลากหลายเมนูเลยนะคะ เช่นพวกผัดน้ำมันหอยยำผ้าต้ม ผัดแกงทอดได้หมดเลยนะคะกะหล่ำปมนี่ทำได้หลายอย่างมากมายเลยค่ะ จากใบจนถึงเป็นหัวแบบนี้เลยนะคะ ใบเขาก็นำไปทำประกอบอาหารได้ค่ะ เราไปฟังสรรพคุณดีๆของเขากันเลยค่ะ นะคะเขาอุดมไปด้วยธาตุเหล็กนะคะ ซึ่งช่วยในการสร้างเซลล์เม็ดเลือดแดง ป้องกันโรคโลหิตจาง และมีแคลเซียมสูงมากเลยนะคะ ช่วยในการเสริมสร้างกระดูกและฟัน ช่วยเสริมสร้างการทำงานของร่างกายให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ กะหล่ำปมนะคะ จะมีขาย เฉพาะหน้าหนาวของญี่ปุ่นนะคะ หรือร้านขายผักทั่วไปนะคะ ที่เมืองหนาวต่างๆ ก็จะมีเหมือนกันนะคะ ถ้าประเทศไทยเราก็จะอยู่ที่ตามโครงการหลวงหรือว่าร้านผักที่มาจากเมืองเหนือนะคะ จะเยอะหน่อยนะคะ ยังไงแล้วนะคะ ถ้าใครเจอกะหล่ำปมนะคะ ให้รีบซื้อไปทานได้เลยนะคะ เพราะว่าสรรพคุณเขามีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะทำให้ร่างกายแข็งแรงค่ะบำรุงร่างกายดีมากเลยแคลเซียมก็สูงด้วยนะคะ ยังไงแล้วขอฝากกะหล่ำปมด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ วันนี้ นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟังนะคะ บ๊ายบายค่ะ